เพียงแค่ไม่เจอกัน1 ปีเท่านั้น ร่างกายดูซูบผอมลงอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ที่ซ้ำร้ายมีรอยช้ำ บาดแผลที่เกิดจากอุบัติเหตุเมื่อคืน สายน้ำเกลือระโยงระยาง มีเครื่องช่วยรักษาพยาบาล เต็มตัวของคุณยายไปหมด
คุณมานะใช่ไหมคะ อันนี้คือของที่คุณยายเยาพกติดตัวมาด้วยค่ะ
เสียงพยาบาลพูดเสร็จก็ยื่นของให้มานะ สิ่งที่เห็นก็คือเป็นกระเป๋าผ้าสะพายใบเล็ก และเก่ามาก มีรูปถ่ายคู่ของมานะและคุณยาย สมัยมานะยังเด็ก โทรศัพท์เก่าๆล้าสมัยอีกเครื่องหนึ่ง แต่สิ่งที่ทำให้มานะน้ำตาไหลมากขึ้นไปอีกอย่างไม่อายใคร และกล่าวออกมาทั้งน้ำตา
คุณยายครับ มานะขอโทษนะครับ
ถึงแม้คุณยายจะไม่ได้ยินคำพูดของมานะก็ตาม แต่มานะพูดออกมาด้วยความรู้สึกสุดจะกลั้นในหัวใจ สิ่งที่อยู่ในกระเป๋าของคุณยาย